ค่ะ พี่น้องพบกับช่อง บิวตี้ ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ก็ลาไปเลยสิคะ นี่พี่น้องมาสอบเบิงเต็นอีหลานะครับพี่น้อง นี่นะคะ ยกร่างมาส่วนใหญ่พี่น้องบ่ทันอันนี้อยู่ค่ะ ยกลังมาแค่นี้ ยังทำอะไรไม่เสร็จนะครับพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ยังบ่แล้ว เหลือติดป้ายแค่หน้าเต็นท์นะครับพี่น้อง ไปจอบดูเต็นท์นางเอกปลอมแปมนะคะ พี่น้อง เนี่ยบรรยากาศ เหลือลังเดียวนะครับพี่น้องของน้องผู้หญิงถ้าเราจมไปนะ อันนี้บรรยากาศหน้างานนะครับพี่น้อง
กินของเจอดีกว่า
ได้ยินข่าวว่าอีหยังหายแม่
อืม
ได้ยินข่าวว่าอีหยังหาย
นี่ยังหาย
สร้อยหายบ่
โอ้จะโดนแล้วหายไปว่า
โอ้
ซื้อไม่เบิดมันไม่แล้ว
ป๊าดเพื่อจะเพื่อจะเก็บได้เพื่อจะเก็บซื้อได้เนาะแม่แต่ละอันสองอัน
คือชีวิตแม่นี่ปกติเลยของลุงนภาของหายสิข้านจุ่ม แต่จะมาอยู่สาวหน่อย
ขอบียองแพ็คหนึ่งค่ะ
คืออะไรปะ
บียองสีอะไรคะ
ได้หรอ
มึงนั้นกันไกลเขาใครเป็นคนเก็บนี่ไงกันไกล
มีอีกสีหนึ่งไหมคะ
อะไรลูก
เนี่ยแบบนี้เท่าไหร่คะ
บียอง
มี มีกาแฟอ่ะไหนดูสิ
ข้างล่าง
พันสามค่ะชุดนี้
มีเก็ตเลย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้พันสามอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
พี่อ่ะอันนี้คืออะไรมันอ่ะ
โต๊ะนั่งเอาไว้หรือ
อันนี้คือต่างหู
ใช่แม่
ใช่ค่ะ
เอาแต่อันเนี้ยหูได้ไหมอ่ะ
ไหนจ้าได้ได้ หนูเอาสีอะไรบียองกาแฟ
ราคาเหมือนเดิมนะคะ
เท่าไหร่หนูซื้อเท่าไหร่ลูก
ร้อยสามสิบ
ใช่
นี่ค่ะ เอาตัวนี้สองอันนี้
สติ๊กเกอร์
อันเล็กๆกว่านี้มีไหมคะ
มันมีอีกนะคะจอนหูนะมีอีก มีอีกมีอีกสองน่าจะสองแบบ
เออเป็นยังไง
ร้อยแปดสิบ พันสองหกสิบ
ตัวตัวธรรมดาเท่าไหร่คะ บียองทับอันไม่ใช่ตัวธรรมดา
ถึงแย้แปดสิบ
แบบนี้ล่ะแบบ ราคาเท่ากันไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ป๊าดแม่ลุงมาเหมาเครื่องเพชรอีกแล้วพี่น้อง
เหมา เดียวเดียว มันเป็นตะกี้
แม่ลุงเป็นคนที่มักสะสมเก็บเครื่องเพชรนะครับพี่น้อง
สะสมยังเขาใส่ไว้เพราะฤดูกาลเขารักหายเบิด
ตาห้าสิบลูก
เอาขอโทษค่ะ
มาอยู่สาวน้อยพี่น้องของแม่ลุงเสียดูดู
เออ เป็นล่ะ
ถามราคาแป๊บนึง
แล้วจมจนว่าเราขี้คร้านจมแล้วพี่น้องของเสียก็เลย
ถามราคา
ค่ะ
ไปพระเถอะ ไปวัดเถอะไปจุดธูปเอา
ได้หยังกินอ่ะ
ถ้าเป็นบัตรสิกินอยู่ติ
ให้เจ้ากินคนเดียวซะล่ะ
สิแคะหูให้แล้วก็มากินเอาบ่ผมบ่
เจ้าเจ้าก็กินติล่ะ คุณนายแม่สวัสดีค่ะ กินข้าวกับอะไรคะ
ผัดพริกแกงถั่ว
แซ่บบ่
พ่อกิน ไม่ว่าถือ ลอตเตอรี่ออกตัวไหนไม่รู้ จะไปออกหวยวันกินเนาะ
ได้ยินข่าวว่าเลขออกนู่นน่ะ ง้อยโลด ซื้อใหม่เด้อ
เอยตัวสแกน
เดี๋ยวหนูไปสแกนจ่ายนะคะพี่พี่
เบอร์อยู่ไหนไอ้ตัวเห็นไหม ไอ้ป้ายป้ายพี่อ่ะ
แล้วน่าอะไรอ่ะ
นี่ไง ไม่สแกนไม่ได้ค่ะกดไทยพาณิชย์จ้ะ
โอ้ย
อ๋อสแกนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันมันมันสแกนแล้วมัน คนถือโทรศัพท์มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง
อืม
เราก็เลยไม่รู้มันเข้าหรือมัน
พี่กิ่งไม่ได้มาเหรอคะ
พี่กิ่งกลับไปไปนู่นแล้วจ้ะ มาเลพี่กิ่งเขาไม่ได้อยู่นี่
อ๋อไปมาเล
เขาอยู่มาเล
อันนี้เป็นจอนหูใช่ไหมคะ
เรียบร้อย อ๋อ
อุ้ยสวยอยู่ดิ
แต่แล้วเอาของไปยังอ่ะลูก
พี่น้องคนตา
ไอ้ น้องคนเมื่อกี้
ผ้าถุงอันนี้เท่าไหร่คะนี่
ร้อยห้าสิบมาใหม่ๆ
ยางอย่างดี
ส่งไปได้ครับ
ฮะ
ไม่อาบน้ำ ผ้าดีสีสวยจ้า
เนี่ยพี่น้องบิวตี้มาซื้อถุงน่องไว้พี่น้องซื้อไปรอบก่อนเบิดเลยเด้พี่น้องบ่แม่นหยังหมู่มาขอซื้อต่อนำว่าสิบ่ขายให้ก็แต่อีโตนนะคะ
อะไรลูก
ว่าถุงน่อง ซื้อไปรอบเมื่อกี้นี้ เพื่อนมาขอเอาไงที่แรกว่าหนูจะไม่ขายให้
ก็ขายไปก็ดีแล้วไงเขาขายก็ตั้งร้อยยี่
บางที บางทีเผื่อเราไม่ไม่ได้มากรุงเทพแบบว่า
อ่าไม่ได้มากรุงเทพก็สั่งเอาสิอ้าวอันนี้ยังไม่ได้ใส่ถุงเลยเว้ยเฮ้ย
เล็กอันนั้นใส่ใส่แฝนอีกไหม
คุณเองถือไว้ก่อนพอก่อน
อันนี้สวยจังเลย สวยมากเลยเนาะแม่ พี่น้องโอเคทำทุกอย่างเลยเนาะ
โอ้ยลืมเอา อะไร โอ้ไอ้ปิ่นเอ้
ปิ่น
หัวมอน
ไม่มีหมอนเหรอพี่ พี่ไม่มีหมอนเหรอคะ หมอนตั้งผม
หมอน โอ้ยดูดิหมอนก็ลืมยุ่งไง
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ก่อนสำหรับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บิวตี้ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะเด้อ